ใครมาวางกล้องไว้ตรงนี้เนี่ย เอาอัดแล้วด้วย ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Gunza X2 นะครับผมเรานะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราจะไปเที่ยวโรงแรม Space ที่พัทยานะครับ โรงแรมธีมอวกาศที่ดีมากๆเลยนะครับ และนี่คือคืนก่อนที่เราจะไป Space นะครับ คือพรุ่งนี้นะครับ ก็ มาดูอุปกรณ์ที่เราจัดกันบ้างครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าของผมนะ ซึ่งกระเป๋ากีตาร์สองตัวเลยนะ แล้วกระเป๋ากล้องนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้ GoPro ตัวนี้อยู่นะครับที่ถ่ายเนาะซึ่ง ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันก็ดึกแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ว่ามันจะมันแล้วโหขนาดไหน แล้วก็พรุ่งนี้เราไม่ได้แค่เป็น Space นะครับ เราจะไปที่สัตหีบด้วยเพื่อไปเล่นน้ำทะเลนะครับ ก็จะเป็นยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ว่ามันจะสนุกขนาดเจอกันครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าตอนตี 4เราก็ตื่นแล้วอาบน้ำแล้วนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะออกนะ ซึ่ง ของก็ใส่หลังรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แมวก็ต้องอยู่คนเดียวเหมือนเดิม นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราออกเดินทางละ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันแวะพักหรืออะไรก็เดี๋ยวเจอกันครับ ขอเดินทางก่อน โอ้ยโหหน้าแดงโกดก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาเนี่ยดูก่อนนะ ตี 5แล้วนะครับ ตี 5แล้ว ซึ่งดูท้องฟ้าดิ มันยังไม่เช้าเลยคุณมันมืดมาก ก็ตอนนี้เรากำลังจะออกจริงๆแล้วนะครับล้อกำลังจะหมุนแล้วนะ ซึ่งใช้เวลาระยะทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งหรือถึง2 ชั่วโมงนะครับผมก็เดี๋ยวเรา ไปเจอกันตอนที่เราเดินทางแล้วนะ แล้วก็แวะพักอะไรเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับผม เจอกันครับผม เติมน้ำมันครับทุกคน เต็มถังจุกๆ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันครับ เดินทางต่อ
ผมว่านี่หมาทำไมอ่ะ
โอเคครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ไหนนะ
สัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบ
อยู่สัตหีบแล้วเรากำลังจะมาตอนนี้เราใกล้ถึงหาดทรายแก้วที่ชลบุรีละสัตหีบอ่ะ ก็เราผมเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็เราไป หาดต่อแล้วก็ไปเล่นน้ำนะครับผมก็เข้าน้ำก่อนเจอกันตอนที่ถึงดีกว่าไป
ไม่ต้องว่าอยากเปิด มาจบกล้องกูดิอยากโดนว่ะ มีเรือด้วย
สบายตานะดูสิ
โอเค แล้วตอนนี้นะครับเรามาถึง
เรื่องนี้นะไปดู
แล้ววะหาดแล้ว ถึงหาดแล้วหาดทรายแก้วใช่ไหม โอ้คนเล่นโคตรเยอะตอนเช้า
ไม่ไลฟ์สดไม่ตาเปียก
โอเคลิงเยอะอยากโดนขโมยของอะทุกคน อุ้ยน้ำไหนน้ำอ๋อ น้ำก็ใสอยู่นี่ว่ะ น้ำใสว่ะทุกคน รู้สึกทรายนิ่มอ่ะ เปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน โอเคนะครับตอนนี้ เราพร้อมเล่นทะเลแล้วพ่อโยนดิ โอเคนะครับตอนนี้เราจะมาเล่นทะเลแล้วพร้อม แล้วเราจะเอาโกโปรเปล่าลงด้วยไม่รู้อ่ะ แต่ว่าพี่พนักงานของดีเจเขาก็บอกว่าเอาลงได้นะเราก็จะเชื่อเขาถ้ามันพังก็เดี๋ยวค่อยไปอะไรมาก แล้วตอนนี้นะครับ ดูทะเลดิทุกอุ้ยน้ำใสมาก ทุกคนดูดิ ทุกคนโคตรใสมากเลยแม่ อุ้ยใสมากคนดูดิ เห็นเท้าผมแบบโอ้โห อุ้ยน้ำโคตรใสอะทุกคนไม่เปลี่ยนดิ เปลี่ยนดิ เดี๋ยวเราจะไปที่ลึกๆนะแล้วเราก็จะมาเล่นไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นแรงอยู่นะ โอ้มีภูเขาหน่อยเดี๋ยวเราจะดำน้ำดีกว่า โอเคไป3 2 1มีคลื่นอะ น้ำไม่ลึกทุกคน น้ำไม่ลึกอย่าไปเชื่อครับ แต่น้ำไหลจริงนะ ก็เดี๋ยวผมขอไปที่ลึกๆก่อนนะ ทุกคนได้ยินไหมน้ำมันใสมาก
น้ำใสมาก
3 2 1โกโปรตะกันน้ำสาธุ โอ้น้ำโคตรใสอะเดี๋ยวเราจะไปลึกๆนะ อ่านแล้วอ่านแล้ว
ตรงนู้นไหม
อ่านแล้ว
อ่ะ
โอเคนะตอนนี้เราอยู่ที่ หาดทรายแก้วที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผมก็แกล้งแม่ด้วย ทุกคนดูน้ำดิ น้ำใสมาก เห็นมืออะดูดิ นะครับ ไอ้มันยังไม่ลึกนะเดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆแม่ตามมา
เค็มจังน้ำ
น้ำก็ทะเลนี่แต่น้ำใสดูภูเขาดิ
อ่ะดูภูเขา
น้ำใสมาก มาลงตรงนี้นะครับ ทุกคนดูน้ำดิ เห็นมือผมอะดูดิ
น้องกันแม่น้องกันดูด้วยนะว่ามันมีตังอยู่ในนี้แม่กลัวมัน
โห วิวสวยด้วย น้ำใสจริงครับน้ำใสจริง โอเคนะครับตอนนี้เราเริ่มมาจุดลึกแล้วนะดูดิ แต่มันยังไม่ได้ลึกมากเดี๋ยวเราดำน้ำกันดีกว่า3 2 1 let's go โอ้ทุกคนน้ำใสมากอะ แต่ว่าผมพูดเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวอากาศมันจะเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าเวลาดำละ สักพักนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่ เราแบบเจออะไรเด็ดๆนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดที่มันอยู่ระดับอกผมแล้วนะก็เดี๋ยวผม พาลงไปดูข้างล่างน้ำนะว่าใสขนาดไหนนะครับ3 2 1นะครับ นะโอ้น้ำใสจริงทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบเมื่อกี้มันย้อนแสง เล่นน้ำก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสเปซกันต่อด้วยนะ อันนี้มันอยู่ที่สัตหีบเดี๋ยวเราจะไปสเปซนะครับผมโรงแรมซึ่ง เจอกันตอนนี้ เราไปสเปซนะครับเจอกันนะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่สเปซ ชื่อมันเต็มมันชื่อแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยาหรือเปล่าอาจจะใช่นะ ตอนนี้เราใกล้ถึงนะอีกประมาณ15 นาทีนะครับผม รถติดก็เดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่ถึงนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาถึงที่โรงแรมสเปซพัทยาหรือแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยาน่าจะชื่อเต็มนะถ้าพูดผิดก็ ผิดอ่ะ ก็เดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เราถึงแล้วโอเคเจอกัน
พัทยา
ถึงแล้ว
พัทยา
ถ่ายแล้ว โอ้ยตื่นเต้นว่ะ สวย ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยาแล้วนะ เห็นปะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ ที่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะอยู่ในตัวโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกัน โอ้สวยมาก สวยจัด โอเคนะครับ ตอนนี้เราเช็คอินอะไรเสร็จแล้วแล้วเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่คนเยอะมาก คนเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ดูนะคะเขาบอกข้างบนมันสวยมาก มันเป็นแบบไฟแบบเป็นเส้นม่วงๆแล้วเดี๋ยวถ่ายตอนกลางคืนให้ดูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมกำลังขึ้นข้างบนนะครับ โคตรสวยข้างบนอะเจอกัน ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ที่เอาไว้เข้า ในนี้ละ โอ้สวยมาก โอ้ทุกคนโคตรสวย ทุกคนดูดิ สวยจริงครับทุกคน อะไรมั่งวะเนี่ย สวยมาก สวยมาก โอเคครับ อันนี้คือ ภายในลิฟต์ของ Space ชั้นดาดฟ้าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกที่ทุกคนดูดิครับ นี่คือชั้น32นะ โหโคตรสวย สวย เฮ้ยถึงมันเป็นชั้นดาดฟ้า โอเคนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมา ชั้น32ของโรงแรมสเปซนะ ดูบรรยากาศ อันนี้คือ ในกล้องนะ คือของจริงสูงมากๆนะ ของจริงคือสูงมากๆ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำก็โคตรมัน ก็เดี๋ยวเจอกันครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ เราลงมาจากสระน้ำนะ แล้วเราก็จะมาเล่นเกมกันในนี้ แล้วดูวิว ใหญ่มาก เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นเกมกันนะครับผม ก็ขอขึ้นก่อน มาเล่นโต๊ะพูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราเล่น เกมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันต่อนะ ใช่เราต้องไปเข้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะตอนนี้ได้ห้องแล้ว
เราจะไปดูห้องกันว่าตอนกลางวันมันเป็นยังไงกลางคืนมันจะเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวขึ้นห้องก่อนนะครับเดี๋ยวแบบจะถ่ายห้องให้ดูเล็กๆน้อยๆว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเจอกัน โอ้โห110เหรอ ทุกคน110อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะตอนนี้เราหาห้องอ๋อนี่ไงเจอละ
แตะดู
114
นี่ แตะแตะแตะ
ว้าว โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในห้องแล้วของโรงแรมสเปซ
เป็นไงบรรยากาศ
บรรยากาศโหห้องแบบสะอาดด้วย
ไม่ลองปิดมืดๆดิแล้วลองเปิดดูดิเปิดไฟ
ดูทีวีดิจอใหญ่กว่าบ้านอีกแล้วก็มีพวกตู้เย็นนะครับผมแล้วก็พวกชุดอะไรนี้อย่างงี้แล้วก็ตู้เซฟนะแล้วก็มีรองเท้าลิ้นชักที่น่าจะเป็นแบบ ลิ้นชักน่าจะเป็นแบบเขา เป็นแบบระบบเบรกด้วย แล้วก็
เดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับผมดูดิโคตรสูง แล้วก็
โอ้ ทันสมัยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกดไม่ได้นะแต่เราจะบอกสถานะแล้วก็เวลา
กดได้ไหม
นะแต่ไม่รู้แล้วก็มีอ่างนะครับแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ที่มันโชว์เวลาขี้ อันนี้อะไร โอ้ยปิดม่านไฟฟ้า แต่เราขึ้นกันค่ะชักโครกไฟฟ้านะครับผม นะแล้วก็ที่อาบน้ำนะครับผมก็
ลองกด
คลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมเพราะว่าไฟล์ที่ผมอัดนะมันไม่ได้มันหายอ่ะทุกคนก็เลยต้องจบเป็นแค่นี้นะไฟล์เล่นน้ำก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่มันหายแล้วก็ จบเป็นเพียงเท่านี้ครับสำหรับโรงแรมSPACE ใครจะมาก็มาได้ครับโรงแรมดีจริงนะแล้วก็เจอกัน EP หน้านะครับผม